โรงห้องดอยยาว
กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกลุ่มผ้าทอมือกะเหรี่ยงดอยยาว ประเภทงานผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกะเหรี่ยง ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่เลขที่ 81 หมู่ที่ 16 บ้านดอยยาว ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มีผู้นำกลุ่มคือนางดวงใจจันตา มีสมาชิกจำนวน 5 คน จดทะเบียนเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านกับกรมการจัดหางาน เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ทอผ้าผลิตเป็นเสื้อและย่ามมากกว่า 15 ปี สมาชิกจะมาทำกิจกรรมทอผ้าร่วมกันณที่ทำการกลุ่ม ซึ่งมั่นคงถาวร นอกจากนี้ภายในที่ทำการกลุ่มยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ กลุ่มผ้าทอกะเหรี่ยงดอยยาว และจัดตลาดนัดตลาดชาวดอย ตลาดดอยยาว คาเรียนกรีนมาร์เก็ตทุกเช้าวันเสาร์เพื่อให้ชาวบ้านได้นำผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่าย ภายในกลุ่มมีการแบ่งโครงสร้างการทำงานอย่างชัดเจน กลุ่มมีการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิม เช่น ผ้าทอกระเป๋าย่าม ที่ทอจากไหมประดิษฐ์ซึ่งเป็นวัสดุเส้นใยสังเคราะห์ และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ เช่น การเปลี่ยนรูปทรงกระเป๋าย่าม ให้มีความสวยงามคงทนกว่าเดิม และเปลี่ยนวัตถุดิบในการผลิตเส้นใยธรรมชาติ และมีการย้อมสีจากธรรมชาติ โดยลูกค้าจะมี2กลุ่มหลักคือ กลุ่มที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์กะเหรี่ยงดั้งเดิม และกลุ่มชื่นชอบผ้าทอกะเหรี่ยงประยุกต์ โดยผู้ว่าจ้างจะร่วมกันกำหนดรูปแบบของผลิตภัณฑ์ ปัจจุบันกลุ่มผ้าทอมือกะเหรี่ยงดอยยาวมีผู้ว่าจ้างจำนวน 5 ราย เป็นร้านค้าที่อยู่ในจังหวัดลำพูน จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดราชบุรี จังหวัดเชียงใหม่ และขายส่งไปยังต่างประเทศ นอกจากนี้กลุ่มยังมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย เช่น การรับจ้างผลิตส่งผู้ว่าจ้าง ขายณที่ทำการกลุ่ม ขายผ่านเพจ Facebook ไลฟ์สด และออกบูธจำหน่ายสินค้าร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ภายในที่ทำการกลุ่มมีการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากการทำงานที่เหมาะสม เช่น ถุงมือ หน้ากากอนามัย ผ้ากันเปื้อน หมอนเข็ม กล่องใส่อุปกรณ์ปักผ้า สภาพแวดล้อมในการทำงานที่สะอาด โปร่ง โล่ง การจัดวางอุปกรณ์เป็นระเบียบ หยิบจับได้สะดวก มีแสงสว่างเพียงพอ ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น การคัดแยกขยะ กลุ่มผ้าทอมือกะเหรี่ยงดอยยาวได้เข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลือสังคม และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ และมีการเปิดพื้นที่ให้คนในชุมชนได้มาจำหน่ายผลิตภัณฑ์พืชผักตามฤดูกาล การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ โดยใช้วัตถุดิบในชุมชน และมีการถ่ายทอดองค์ความรู้สอนอาชีพให้กับเยาวชนทั้งในและนอกพื้นที่ และผู้ที่สนใจ โดยการเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานของรัฐและเอกชน จุดเด่นของผลิตภัณฑ์กลุ่มผ้าทอมือกะเหรี่ยงดอยยาวใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นตั้งแต่ฝ้าย การย้อมสีจากธรรมชาติ เช่น สีชมพูจากไม้ฝาง สีน้ำตาลจากเปลือกประดู่ สีเหลืองจากดอกทองกวาว เป็นต้น ลูกเดือยที่ตกแต่งผลิตภัณฑ์ปลูกในที่ทำการกลุ่ม ลดต้นทุนในการผลิต และเป็นการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ แรงงานที่ผลิตผ้าทอกะเหรี่ยงเป็นชาวบ้านที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านดอยยาวและหมู่บ้านใกล้เคียง 7 ชุมชน กะเหรี่ยงในพื้นที่อำเภอแม่ทา ซึ่งการทอผ้าเป็นวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยง ผู้หญิงทุกคนต้องทอผ้าใส่เองตั้งแต่ยังเด็ก ผู้นำกลุ่มจึงต้องสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านเพื่อให้มีอาชีพมีรายได้ ลดการปลูกไร่เลื่อนลอย การตัดไม้ทำลายป่า เผาป่า ดังที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานวัตถุประสงค์ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยยึดหลักไว้ 3 ประการ คือ ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก กลุ่มจึงได้ยึดเป็นแนวทางในการดำเนินงานของกลุ่ม